วันนี้เรามาพบกัน เก่งลูกเธอ และฉันพบกันแล้ว แล้วสวัสดี สวัสดีทุกคนค่ะ ไหว้สวยมากสมกับเป็นลูกอนุบาลสามเสนเลย
ครูน่าจะรู้นะคะว่าชื่ออะไร
ถ้าวาง ก่อน ก่อนขอมือเฉยๆ กำ
ขออนุญาตปิดไมค์เด็กก่อนนะครับ
แบ กำกำแบ กำวางบนตัก ก่อนจะเล่นผ้า คุณครูจุ๋มขอทบทวนนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆจะจำได้ไหมว่ารูปทรงของบล็อกเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ เช่น อย่างนี้เราเรียกว่าทรงกระบอก
ตรงกระบอก
จำดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำถามอย่างนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่รู้จักนี่แหละ
อย่างนี้ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างนี้เราเรียกว่าแท่งสี่เหลี่ยม ไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะเป็นฝาแฝดกันไม่ได้ และสุดท้ายขอดูอันนี้นะ สามเหลี่ยม ในโลกนี้ มีรูปทรงมากมายที่บ้านของเด็กๆก็มีของรอบตัวที่มีรูปทรงแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย รูปทรงเหล่านี้เช่น ขวดนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ ทรง
ตรงต
กระบอก
รงตรง
ทรงกระบอก
ทรงกระบอก
เก่งมากสุดยอดเลยลูกอ่ะแล้วอันนี้ล่ะคะทรงอะไรคะ
ทรงกระบอก ทรงกระบอก
เก่งมากค่ะทรงกระบอกนะทรงกระบอกนะ แล้วทิชชู่ ทรงอะไรคะ กระบอกเก่งจ้า แล้วเทียน ทรงอะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณ
ตอบกันอยู่ว่าอันนี้เป็นรูปทรงอะไรทรงอะไรคะ
บอกครับ
กระบอกใช่ทรงกระบอกนะเนี่ยทรงกระบอกหมดเลย อะไรนะเป็นรูปทรงแท่งๆสี่เหลี่ยม เห็นใกล้ๆไหมอะ ขวดเจล เห็นไหมคะมันเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะ มันไม่ใช่ทรงกระบอกนะมันเป็น แต่จริงๆมันเป็นรูปทรงกระบอกยาวๆเหมือนกัน มือถือ เป็นรูปทรงอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สุดยอดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเก่งมากลูกอนุบาล3ขึ้นป.1 ได้เลยนะเนี่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้านะอ่ะตั้งไว้ใกล้ๆกันเป็นเพื่อนๆกัน สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีอะไรบ้างในโลกนี้ อะไรคะ ตอบได้ไหม
บ้าน บ้าน
เฮ้ยอย่าสิบ้านมันยังไม่มีหลังคามันเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมค่ะ ตัวบ้าน
เหมือนอันนี้ไหมเหมือนอันนี้ไหมเหมือน
เหมือน
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ผ้าเช็ดหน้าสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
จัตุรัสนะ อะไรนะเป็นสามเหลี่ยม
หลังคาค่ะ ซันวิชค่ะ
หลังคา
ซันวิช
คุณครูอยากทราบว่ากลวยนี้
หลังคาบ้าน
เป็นทรงอะไรคะ
ข้างกับ เจ้ากล้วย
ทรงอะไรทรงอะไรคะ
เจ้ากล้วย ทรงกล้วย
กลวยทรงกลวยเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนสามเหลี่ยมไหม มันมีความเป็นสามเหลี่ยมเราเรียกว่าทรงกลวยนะ
เหมือน
เก็บก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละในโลกนี้ มีรูปทรงต่างๆกันเป็นเหลี่ยมๆทำเหลี่ยมๆสิคะขอเหลี่ยมๆถึงหน้าจอเลยคุณครูอยากดูนิ้วของเด็กๆเป็นกลมๆ
ก็ได้ไหม ได้ไหม
กลมๆ กลมๆเอาลองยืนขึ้นทำตัวให้เป็นกลมๆยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เน็ตไหนมือถือ
ทำตัวให้เป็นกลมๆคุณครูกลมแค่นี้
อะไร ดี
เด็กๆกลมแค่ไหน
แล้วตะวันไปลงห้องไหน
กลมแบบนี้ได้ไหมกลม กลมกลมปักๆเลย กลับมานั่งที่
อืม
เหลี่ยมๆพูดตามคุณครูหนึ่งรอบนะ
ทำให้ตัวกลมบล็อกเลย
อัตโนมัติยังไม่ทันได้แกะ
กลม
อีกไลน์หนึ่งอัตโนมัติแต่เข้าไม่ได้
กลมและเหลี่ยม
มันไม่ใช่ของโรงเรียน
เหลี่ยมและกลม และกลมและเหลี่ยม
อืม
เหลี่ยมและกลมและ
อืม มันเล่น
กลม
ทำเนี่ย
และ กลมและกลมและเหลี่ยม
กลม
กลมกลมและเหลี่ยมทันไหมเอ่ย
กลม
เหลี่ยมและกลมและ
กลม
กลมและเหลี่ยม
กลมเหลี่ยม
เหลี่ยมและกลมและ กลมและ เหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม
โอ้
กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลม และ เหลี่ยม เหลี่ยมยังไงก็ได้เหลี่ยมสามเหลี่ยมเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ได้หมดเลยรอบสุดท้ายพร้อมครูให้ได้นะ โอเคนะ1 2 3กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเก็บสี่เหลี่ยม ไว้ในกระเป๋า ภารกิจฟิชโชของคุณครูก็คือ ไปเอาอะไรก็ได้ในบ้านที่ไม่รื้อของพ่อแม่มากเกินไป มา1ชิ้นอย่าเพิ่งไป และผ้าที่เราสัญญากันไว้1ชิ้นหรือหลายหลายชิ้นก็ได้เพราะเราจะใช้หลายหลายชิ้น พอคุณครูนับ1 2 3ภารกิจฟิชโช เอาของมา2อย่างของที่มีรูปทรงต่างๆมาบอกคุณครูและผ้า เข้าที่
นี่ขยันเปิดไมค์
ระวัง1 2 3ไปหยิบมา ให้เวลาเท่ากับกลมและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมทันไหมเอ่ยเอาแล้วนะจะใช้พื้นที่นะเพื่อดูว่าเด็กๆคนไหนมีรูปทรง สี่เหลี่ยม อ่ะใครมี
มันทำไมเบี้ยว มันทำไม
ยื่นขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเลยว้ายอันนี้คุณครูเบนซ์นะของคุณครูเบนซ์นะเท้าแนวของคุณครูเบนซ์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครูกล้วยจะมาอยู่คุณครูกล้วยเฮ้ย
ปิดเอง
เห็นของครูกล้วยไหมคะของครูกล้วยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ
จตุจักร
โอ้เก่งจังเลย ยื่นมายื่นมาคุณครูกำลังดูอยู่คุณไม่เห็นไหมคะ
ใจ
เฮ้ยผ้ายังไม่เอาถ้าผ้าเอาต้องขึงให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ ไหนสี่เหลี่ยมขอดูหน่อยค่ะลูก ยืดออกมาอ่ะมีรูปโอ้โหอะไรคะน่ะขาวๆอะไรคะคุณเบน ไม่เห็นเลย ดีมากมีตัวต่อเป็นสี่เหลี่ยมครูจุ๋มเห็นอยู่นะกำลังบันทึกอยู่นะสุดยอดผ้ายังไม่เอาตอนนี้เขาเอาสิ่งรอบตัวอยู่
เบี้ยวอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยครูเบนมีนาฬิกาเป็นรูปอะไรคะเอาไปใกล้ๆเลยครูเบนเข้าไปใกล้ๆเลย
มือครูเบ้นใหญ่
เอ
มือครูเบ้นใหญ่
้ย กลมหรือเหลี่ยมคะลูกอันนี้ของครูเบนนะใหญ่ๆเบิ่มๆเนี่ย มีรูปตัว ABC หนังสือ ABC เอาดูอีกของเล่น พี่พีรูปอะไรลูกค้างค้างค้างไว้หน่อย โอเค เห็นแล้ว พี่พีรูปอะไรคะชูสูงสูงสิคะสูงอีกนิดนึงผ้าใช่ไหมใช่ไหม นิดนึง ให้เพื่อนเห็นด้วย เอาละทีนี้เอาของเล่นของเรา วางไว้ข้างๆอย่าโยนนะค่อยๆวางดีๆนะคะ
เหลี่ยม
วางไว้ข้างนี้
เหลี่ยมอีก
กลมๆเหรอ
อ๋อยังมีกล่องสีคุณจุ๋มยังเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนี่ค้นเจอมา แล้วนะคุณจุ๋มจะเก็บของรอบตัวไว้ข้างๆแล้วนะ มาเล่นค่ะโอ้ยหล่นหมดโอ้ยหล่นหมด เจ้าเหมียวนะเจ้าเหมียว เอาผ้าขึ้นมาได้แล้วจ้า ใครเอาผ้ามาคะ ผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส ของครูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ครูจะให้ครูกล้วยเล่นด้วยนะ ให้ครูกล้วยเป็นสีแดงนะ แต่ครูเบ้นจะแอบดูใช่ไหมคะครูเบ้นจะแอบดูของเด็ก เอาแล้วนะ วันนี้เราจะเสกให้ผ้าเช็ดหน้าแปลงกายชูมาสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะแปลงให้เป็นสี่เหลี่ยมน้องๆสี่เหลี่ยมเด็กๆตัวเล็กๆอ้าวแล้ววางกับพื้น เอามือรีดให้เรียบ ยกมุมขึ้นมา สวัสดีกันแต่ว่ามันเท่ากันเป๊ะ ถ้าแบบนี้ไม่สวัสดี แบบสวัสดีไม่ถูกสวัสดีกันเป๊ะนะคะ คือเท่ากันเลยอ้าว สี่เหลี่ยมจัตุรัสกลายเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะตั้งก็ได้นอนก็ได้ เอาละนะจะแปลงกายอีกทีนึงโอ้มลุกกุ๊กกุ๋ยขยุกขยุย เอามุมสวัสดีกัน เอามือรีดให้เรียบเหมือนเตารีด
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เป็นอะไรคะลูก
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมากตอบก่อนคุณครูอีกเก่งมากค่ะเอาชูให้เพื่อนทุกคนชูที่หน้ากล้องเลยให้เหมือนคุณครูชูใกล้ๆแบบนี้แต่ต้อง
เหยียบเราใจเปล่าค่ะครูดู
ค่ะลูกเอากลับมาเอากลับมา เอากลับมา คลี่ผ้าออก คลี่ผ้าออก ปิ้งปิ้ง
เอามานี่เอามา
เอาแล้วนะ
ดาวอะไร
คราวนี้ครูจะแปลงกลายเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นะคะสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะ โอมลุกปุ๊กปุ๋ยขยุบ
ก็ พี่สามาอยู่กับพี่สา
ขยุย เอามุมมาสวัสดีกัน
บอกป้าสาหลังเข้าเรียกอะไรในโรงเรียนพิมพ์ไปเลย
ปริง ได้หรือยัง
เข้าเว็บโรงเรียน
ง่ายมากอันเนี้ย โชว์เลยโชว์เลยครูกล้วยได้แล้วครูกล้วยสามเหลี่ยมหรือเปล่าคะอ๋อ
โอเคแล้วก็ ห้องเรียนครูเป็นเมื่อกี้เข้านี่ใช่
แล้วทำไมสามเหลี่ยม
เก่งมากค่ะเห็นไหม
สามเหลี่ยมผมสามเหลี่ยมมง
ตั้งไม่ได้นะมันไม่แข็งนะจับไว้ สามเหลี่ยม ทุกคนเก่งมากพี่อสามสมกับพี่เป็นพี่อสามเลยนะแรปเสร็จเลยเอาละเอามุมนี้กับมุมนี้
อ่ะเหนือ
มาสวัสดีกันอีกโอมมาลุกปุ๊บปุ๋ย
เดี๋ยวนะ เรียน
ขยุบ
ทำไม
ขยุย
ห้องเรียนแล้ว
เพื่อน
มือรีดให้เรียบเหมือนรีดผ้า
พี่สา
ทำไมเพื่อนเป็นถึงหายไปหมดแต่
เล็กลงแล้วนะ นุ่มๆก็ยังไม่เล็ก
สามเหลี่ยมเล็ก
เลยเล็กหรือยังคะ
คุณดู
เล็กแล้วนะสวยมากลูกสวยมากสีขาวสีแดงสวยหมดเลย ให้เล็กอีกนิดนึงนะโอมมาลุกลุกปุ๋ยขยุบ
ยังไม่ออก
ขยุย
ห้องคน
เพียง โอ้ยเดี๋ยวไม่สวยต้องดูให้มุมตรงกันมุมสวัสดีกัน มือรีดให้เรียบร้องเพลงได้อารมณ์ดีได้ แรง เล็กกระจิ๋วหลิวแล้ว จะรอนะจะรอนะให้เป็นสามเหลี่ยมโอ้ครูกล้วยสร้างสรรค์มากจินตนาการล้ำเลิศครูกล้วยกลายเป็นมงกุฎ
เหมือนพิซซ่าค่ะ
เหมือนพิซซ่าเหมือนแซนด์วิชกินได้
เหมือนที่ชอบติด
อร่อยมากเลย
ภาพติดปากแบบนี้
นี่อร่อยมากเลยแซนด์วิช
เหมือนแซนด์วิช มาอะไรจังเลยเป็นคือ
ดูทุกคนนะ เอาละคราวนี้
แกง
จะทำให้เป็นก้อนกลมๆไม่ทำให้ดู ทำก้อนกลมๆให้ครูดูสิ
มันเป็นหลังคาบ้าน
หนึ่งสอง สาม ไปเสร็จก่อนชูก่อนทำก้อนกลมๆของครูกล้วยเสร็จแล้ววายของครูกล้วยเสร็จแล้ว ครูถึงจะทำกลมๆเททำยังไงดีนะ กลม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  ไม่น่า นุ่มไม่น่า นุ่มนุ่มกลมกลมนุ่มนุ่มกลมกลมมีคนเสร็จแล้วเก่งมากเก่งมากโชว์ present งานเลยโชว์ กลมกลม เก่งมากค่ะลูก กลมยังไม่นั่งให้กลมกลมเลย โอเคนะโอเคนะ สามเหลี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมแล้วกลมๆแล้วคราวนี้ ชวนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายท
อีก 15 นาที
ี่ไม่เรียนออนไลน์
อีก 15 นาที
ก็มาเล่นได้
เอาให้ตรง
เอาแล้วนะเราจะเล่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหลายๆอันแล้วนะ คุณครูจุ๋มมีพื้นที่ แคบๆแบบนี้
กำลังดีนะ
นะคะ
อีก 45 นาทีกำลังดี
จะทำ
แต่ทำไม่ทันนะเขา เมื่อกี้ก็รีบจบ
สี่เหลี่ยม จัตุรัส
เด็ดลูก
เด็กๆทำนะ
ไว้
ชึบเอามุมสวัสดีกัน เอามุมสวัสดีกันอีกทีหนึ่งสองครั้ง เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูจุ๋มจะเอาวางไว้ก่อน เอาผ้าสีฟ้า ไว้เอาผืนอีกผืนไหม ไม่มีที่นั่น ทำสามเหลี่ยม มุมสวัสดีกัน
คุณครูจุ๋มครับ
ครับผม
ทำไมเพื่อนของน้องเปรมหายไปหมดเกลี้ยงอ่ะเหลือแค่สองคนเอง
อ้าวจริงเหรอ
บอกครูแจ๋ว
จริง
เดี๋ยวเอาเหรอไม่เป็นไร
ทำไมมันไม่
โชว์งานเราก่อนเดี๋ยว
เปิดแป๊บนึงก็ดับ
เพื่อน
เปิดแป๊บนึงก็ดับไป
แต่เพื่อนห้องอื่น
บางทีก็ยังอยู่แต่มองไม่เห็นนะคะอ้าวดูซิคุณจุ๋มกลายเป็นรูปอะไร
เปรม
ไม่เป็น
ไม่ต้อง
ใช่ไหมเมื่อกี้เป็นแบบเป็นไม่เป็น
เลย ใช่อ่ะเด็กๆจะทำบ้านก่อนก็ได้นะตอนนี้นะเราจะทำบ้านกันก่อน
เปิดไม่ถึงนาที
ครูก็ปิดไมค์เก่งเหลือเกินครูเบน
มี ที่บ้านนะ
เปิดนาทีก็ดับไม่ถึงนาทีก็ดับ
มีต้น สูง
เป็นครูปิดไมค์ก่อนนะ ไม่เดี๋ยวเวลาตัดมันไม่มีหน้าครูจุ๋ม
นี่ คุณครูจุ๋มจะทำให้เป็นแท่งกลมๆ
เปิดไฟจะตอบเปิดก็ดับ
กลม แบบนี้นะ
ดูได้ได้ยินเสียงเขา แต่ของเรามันดับ
ว่าคุณครูกล้วยล่วงหน้า
ไม่ดับ
คุณครูกล้วยเก่งมากเลยคุณครูกล้วยจินตนาการดีมากล้ำเลิศมาก ม้วน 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 ม้วน
เปิด ติดแป๊บเดี๋ยวก็ดับ
กลม เป็นแท่งแท่ง เป็นแท่งแท่งห้องนั้นรู้สึกเสียงคุณจุ๋มแจ๋วแหววมากเลยนะคะ ห้องเป็นห้องคุณกล้วยป่ะ เอาละได้แล้วนะแท่งแท่งโอ้ยาวจังเลยอ่ะต้นไม้
แค่นี้ก่อนนะคะ
เปิดอยู่ได้ เป็นลม
ผมจะคงต้องไปแล้วอ่ะ
ไปไหนคะลูก แต่ครูจุ๋มมีใบไม้ เป็นใบไม้กลมๆด้วยเอาละแนวแนวแนวนี่ผลงานสำเร็จของคุณครูจุ๋ม
ครูจุ๋มก็จะไปแล้วล่ะลูก แป๊บนึง
เด็กๆเห็นไหมนะ เห็นไหมคะ
เปิดไมค์แป๊บเดียวดับแป๊บเดียวดับ
คุณครู คุณครูจุ๋มคะ หนูต้องไปก่อนแล้วนะคะผมต้องไปของแจกก่อนแล้วนะคะ
ครับ บายบายครับแล้วเจอกันใหม่ลูกใครที่ยังอยู่ ไลน์ใครไปได้นะคะไม่ว่ากันนะลูกเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ได้คุณครูจุ๋มจะอัดไว้ให้ เด็กๆต่อให้เป็นรูปอะไรก็ได้ในโลกนี้ บนโต๊ะของตัวเองแล้วเดี๋ยวเอากล้องส่องให้ครูจุ๋มดูครูจุ๋มทำเป็นบ้านมีต้นไม้ เริ่มลงมือเลยวางกับโต๊ะ เอาพื้นอื่นๆมาต่อด้วยต่อหลายหลายอันหลายหลายอันให้คุณย่าต่อด้วยก็ได้นะเพราะว่าคุณย่าจะได้มีของเล่นเล่นคุณย่าไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยหลายวันละ นะคะคุณครูจุ๋มจะวางของคุณครูจุ๋มไว้แล้วเด็กๆนะ ให้เสร็จก่อนให้ผู้ใหญ่ส่องกล้องให้คุณครูดูและเพื่อนๆดูนะจ๊ะ ลงมือ
ครับ
ครับผม มีบ้านแล้วหลังคาสีขาวบ้านสีแดง เก่งมาก
ทำไม present มาก
เย้
เรือก็ได้
อะไรเงี้ยแล้วเราก็มาปักหมุด
เรือเคยทำเรือไหม
เวลาวาดรูปมันก็จะเห็นตัวอย่าง
เรือ
ดีจัง
ยานอวกาศ
เสร็จแล้วครับ บ้านค่ะ สตังค์ทำเสร็จแล้วครับ คุณจุ๋มครับสตังค์ทำเสร็จ
ทำเสร็จแล้ว
คุณจุ๋มครับสตังค์ทำเสร็จแล้วครับ
มันค้าง
พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ครูจุ๋มทำไมค้างคะ
พี่พอสพี่พอสอยู่ไหนครับ
เด็กๆแป๊บนึงนะลูกอินเทอร์เน็ตครูจุ๋มหลุดมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับเข้าได้แล้ว สตังค์เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ใช้วิธีนี้
เอากล้องถ่ายให้ได้ไหมคะเอียงกล้องถ่ายได้ไหม
แชร์
โชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว
แชร์
ทุกคนเลย
พี่พอสเสร็จหรือยังครับ
ไม่ต้องทำบ้านนะ มันมีอะไรตั้งหลายอย่างในโลกนี้ลองใช้จินตนาการดูสิคะ
เดี๋ยวลบเลยค่ะ
ลองจับดูให้นุ่มๆเอามือรีดให้เรียบด้วยแล้วก็คิดซิว่าจะปั้นให้เป็นอะไรจะพับให้เป็นอะไร
รถเสร็จแล้วค่ะ
ดูรถหน่อยจ้า นี่หัวใจใช่ไหมคะเนี่ยว้าวห้องไหนเนี่ยห้องตัวอะไรคะหัวใจ น่ารักมาก โชว์เพื่อนโชว์เพื่อนไว้โชว์เพื่อนไว้
หนูทำเป็นไม้กวาดค่ะ
อื่นไหนรถ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้อะไร นะคะ เอามาลบเป็นโรตีหรือเปล่า
ทำเป็นรูปอะไรลูก
หนูทำเป็นไม้กวาด
ไม้กวาดเยี่ยมเลยค่ะเห็นไหมแบบในโลกนี้มี
รถ
แล้วไม่มีใครคิด ไอศครีมเหรอคะ มันคืออะไรลูก รถ
รถ
รถนะบอกได้เลยนะใครเสร็จแล้วบอกได้เลยนะ เปิดไมค์ปุ๊บบอกปั๊บแล้วปิดนะคะเพื่อนจะได้ได้ยินคนอื่นจะได้ได้ยินชัดๆนะคะอย่าเปิดไมค์ทิ้งไว้ถึงไม่ได้ยินตอนหลังเลยอ่ะ โชว์เลยโชว์เลย
น้องคุณครูคะทำรถค่ะ
วิธีเนี้ย
คุณครูครับเป็นด้าน
ดี
สุดยอดเก่งมากค่ะลูก
หนูทำเป็นโรตีค่ะ
เห็นแล้วจะเปลี่ยนภาพใหม่ก็ได้พับเป็นอันใหม่ก็ได้
ทำเป็นโรตี
ขนาดสามเหลี่ยมมันยังแปลงกลายเป็นสี่เหลี่ยมได้เลยนะ
สรุปว่าปกติ
มองดูอ้าวไม่เห็นปั๊บ
ค่ะ
ปิด
แชร์ Windows นะ Windows
มีอะไรอีกไหมมีอะไรโชว์อีกไหมเร็ว
หนู ทำเป็นโรตีค่ะใช่ค่ะ
โชว์มาข้างหน้าจ้า
แล้วก็กด
อะไรนะลูก
หนูทำเป็นโรตีค่ะ
โรตีของโปรดใช่ไหมคะโรตีเยี่ยมมากค่ะหมดหรือยัง
ปกติเราไม่ได้ปักหมุดนะพอปักหมุดมันจะมาแชร์
ของหนูเป็นโรตียักษ์
ในเวลา
โรตียักษ์ อย่าลืมแลกนมกับน้ำตาลหวานๆเจี๊ยบ
หนูเป็นไม้ถูพื้นค่ะ
เราจะดูจะเห็น
ๆเก่งมากเก่งมาก อ่ะวางลงแล้วเอามือรีดให้เรียบ
ก็จะเห็นเด็กๆมาทำงานด้วย
เอามือรีดให้เรียบ แบบนี้นะคะทุกคนแผ่ผ้าออกคลี่ผ้าออก
นี่
วาง
แล้วมันที่บอกอะไรเยอะ
ไม่กิน
เอาเศร้าสาวไว้ไหน
มี
จะทำอีกด้านหนึ่ง
ทุกคนลองเอามือรีดให้เรียบ พับให้มุมเสมอกัน ทำพร้อมครูจุ๋มนะคุณครูจุ๋มขอดูนะ พับอีกครั้งหนึ่งเอามุมสวัสดีกัน เอากันเลยนะคะ เอามือรีดให้เรียบ วันนี้ตอนที่คุณแม่เก็บผ้ามาเด็กๆช่วยคุณแม่พับผ้าแบบนี้ใส่ตะกร้าได้นะคะผ้านุ่มๆหอมๆของคุณแม่จะเข้าไปอยู่ในตู้สะอาดๆนะช่วยคุณแม่ช่วยคุณพ่อช่วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเก็บผ้าได้ ตกลงไหมไม่ขยุกขยุยนะไม่เก่งเลยนะคะ เอาละวางผ้าลงชูสองมือ ชูสองมือเก่งมากค่ะเวลา
คุณครูครับ
วันนี้ เวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye มาดูมือสวยๆลูกอนุบาลสมเสร็จสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครูจู
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาเจ้าน้อง
นะวันนี้นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็จบแล้วไง
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บายไปเดี๋ยว แล้วจ้า
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ไปแล้วนะ
คุณครู สวัสดีครับคุณครู